วันนี้จะมาบอกวิธีต้มไข่ให้ฉ่ำน่าทานแบบนี้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นอวดตะเกียบก่อนค่ะ ตะเกียบจากร้านไดโซะนะคะ น้องแมวน่ารักไหมไข่ต้มยางมะตูมเอาไว้ก่อนนะคะ
ไข่
วันนี้จะมาเล่าเหตุการณ์เมื่อวานให้ฟังที่หลายท่านทราบนะคะว่าดิฉันเนี่ยทำงานที่เดียวกับบักอร่อยใช่ไหมคือคุณสามีของดิฉันเองนะคะเมื่อวานทั้งแผนกของนางเนี่ยก็คือนางมาคนเดียวนะคะ
อย่าง คะ
ปกติแล้วจะหัวหน้าเนี่ยจะมา2คนใช่ไหมนางแล้วก็เพื่อนของนางส่วนแผนกของฉันก็มา2คนนะคะ
ส่วน
ฉันแล้วก็รุ่นพี่ของฉันนะคะหัวหน้าน่ะมันจะมาแผนกละ2คนในแต่ละวันใช่ไหม
ทีนี้
ก็ถึงเวลา QK ก็แต่ QK ก็จะไม่เข้าใจอีก เวลาพักเหมือนพักกลางวันนะคะ1ชั่วโมงใช่ไหมฉันก็เสียสละให้รุ่นพี่ดิฉันเนี่ยไปพักก่อนนะคะ
เธอ
ดิฉันก็ดูหน้างานไปใช่ไหมอยู่นะคะ
อยู่
ดิฉันก็เกิดอาการแบบว่าท้องเสียกระทันหันนะเธอ ฉันอยากเข้าห้องน้ำมาก แต่ว่าเพื่อนรุ่นพี่ดิฉันอ่ะเพิ่ง QK เพิ่งพักไปประมาณ 20 นาทีเขาเหลืออีกตั้ง 40 นาทีกว่าเขาจะมาเปลี่ยนฉันไปพักอ่ะเธอโอ้ยปู่เอ้ยขนลุกไม่ไหวนะคะ
โอ้
ไม่ได้ขนลุกไม่ได้กลัวอะไรค่ะกูปวดขี้ ในใจก็คิดว่าเฮ้ยกูจะทำยังไงดีว่าจะแอบขึ้นไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบทิ้งงานไว้ได้ไหมเพราะมันก็คงไม่เป็นอะไรเนาะลูกน้องเราก็ทำงานเป็นกันหมดแล้วมาค่ะ จังหวะนี้จะบอกวิธีการต้มไข่นำไข่ใส่หม้อแล้วก็เติมน้ำให้มันท่วมไข่นะคะ
ไข่
แล้วก็เอาไปตั้งบนเตาแก๊สแล้วก็ค่อยเปิดแก๊สแค่นี้เลยจับเวลา10นาทีแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะนี่แหละค่ะวิธีการต้มไข่บ้านฉันไม่เคยผิดพลาดแต่ประการใดเลยนะคะ
ค่ะ
ต้มออกมาก็เป็นยางมะตูมตลอดกลับมาที่เรื่องที่ฉันอยากไปเข้าห้องน้ำเธอปกติแล้วนะคะดิฉันเป็นคนหญิงพยองจองหองไม่ค่อยอยากจะขอความช่วยเหลืออะไรจากท่านพี่บักอร่อยหรอกค่ะเพราะเขาอยู่คนละแผนกกับฉันแต่ว่าเรื่องเมื่อวานมันไม่ไหวจริงๆเธอมันจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากเขาพวกเธอเข้าใจคนท้องเสียปะ
แต่
ขนลุกมากค่ะคุณพี่ฉันก็เลยเดินไปหานางที่แผนกของนางนะคะแล้วฉันก็บอกนางว่าฉันอยากเข้าห้องน้ำอ่ะพี่บักอร่อยก็เลยบอกฉันว่าไปเลยไปเข้าห้องน้ำเลยนะเดี๋ยวผมดูหน้างานให้ว่าสั้นบักอร่อยเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างที่จะเข้าใจมากๆเลยนะคะเวลาคนท้องเสียเพราะนางเป็นบ่อยไง
เออ เธอ เธอ เธอ
นั่นแหละนี่แหละค่ะไข่ต้มของดิฉันต้มออกมา10นาทีน็อกน้ำเย็นปุ๊บหน้าตาน่าทานไหมคะนี่เลยค่ะยางมะตูมชามค่ะบอกเลยฟินมากคุณพี่แม่ป้าท่านใดที่ประสบปัญหาต้มไข่ยังไงก็ไม่ยางมะตูมสักทีลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะบอกเลยค่ะไม่มีแบบว่าโอ้ยแข็งเกินไปโน่นนี่นั่นยางมะตูมตลอดค่ะฉ่ำตลอดเลยไม่ต้องไปรอแบบโอ้ยน้ำเดือดแล้วค่อยใส่ไข่ไม่ค่ะบ้านฉันใช้วิธีนี้เลยค่ะจบๆนะใช้ไฟแรงนะพูดแล้วมันก็ตลกไม่หายนะคะเธอเมื่อวานนี้บอกหลังจากที่บอกอร่อยว่าจะไปเข้าห้องน้ำปุ๊บบอกเลยอนุญาตปุ๊บนี่ฉันรีบวิ่งแจ้นเลยจ้ะเธอ
แม่ ไม่ เธอ
<laughs> ไม่สนใจหน้างานเลยค่ะ เอาท้องเสียเนาะจะมาแลดูกังวลงานก็ไม่ได้เธอปล่อยให้นางดูไปนั่นแหละไอ้เจ้าก้อนๆที่ชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะก็มันเป็นนามาสคุเนะเธออารมณ์แบบว่า หมูสับหมูหมักหรือเปล่า นั่นแหละแล้วก็มาพันหมูสไลด์นะคะหมู3ชั้นสไลด์แล้วก็เอาไปชุบเกล็ดขนมปังทอดบอกเลยอร่อยมากนะคะแม่ป้าลองเอาไปทำดูเอาใจป้าๆที่เข้ามาใหม่นะคะนี่ก็จะเป็นวิธีการจำลองการปิดฝานะคะว่าเฮ้ยล้นขนาดนี้ปิดฝายังไงก็ปิดฝาอย่างนี้นี่แหละค่ะคุณพี่แต่เปิดฝาออกมามันก็จะมียวบลงบ้างนะคะมันก็เป็นประมาณนี้แหละนะคะเพราะว่ามันเป็นฝาแบบแนบไงเธอถ้าเป็นฝาโดมของที่ฉันกำลังทำให้ดูเนี่ยอันนี้เป็นฝาแบบโดมนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นปกตินะคะ นี่แบบนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้กล่องข้าวนะคะเธอ
เลย
วันนี้ฉันก็ใช้เป็นแบบ2กล่องให้ดูเลย เทียบให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง อันหนึ่งอยู่ทรง อันหนึ่งเสียทรงเล็กน้อยนะก็ลงทุนทำให้ดูเอาใจป้าๆที่เข้ามาใหม่เลยนะคะเนี่ย
นี่ค่ะ